แอล จี Bullion and Futures ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวรุตค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนสวัสดีครับคุณหญิงครับ
ค่ะช่วงนี้ดูเหมือนว่าบรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจกับทิศทางราคาทองคำสักเท่าไหร่นะคะเช้าวันนี้ในตลาดเอเชียราคาทองคำไหลลงมาแตะระดับต่ำสุดสักประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์สถานการณ์แบบนี้น่ากังวลใจหรือเปล่าคะ
ครับต้องบอกว่าราคาทองคำวันนี้เองนะครับทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่ในรอบเกือบประมาณเอ่อเจ็ดเดือนนะครับ
ค่ะ
ราคาก็พักฐานแล้วก็อ่อนตัวลงมาแต่เราเริ่มเห็นในส่วนของแรงขายที่เบาลงนะครับแล้วก็เริ่มมีจังหวะของการ rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นแต่เนื่องจากทิศทางแล้วก็โมเมนตัมของตัวทองคำยังคงเป็นลบในระยะสั้นครับถ้าการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นของทองคำยังคงเป็นไปอย่างจำกัดนะครับเรามองว่าราคาอาจจะมีจังหวะของการอ่อนตัวแล้วก็ย่อตัวลงมาย่ำฐานหรือสร้างฐานอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าราคาทองคำยังคงถูกกดดันด้วยหลายปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวโน้มเศรษฐกิจ โลกเศรษฐกิจสหรัฐเริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวขึ้นนะครับสกุลเงินดิจิตอลอย่างเช่นบิตคอยน์กำลังได้รับความสนใจในบริษัทแล้วก็ธนาคารขนาดใหญ่ในหลายประเทศนะครับก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้สกุลเงินดิจิตอลอย่างเช่นบิตคอยน์เนี่ยมีการทะยานแล้วก็ปรับตัวขึ้นทำ all time high ทะลุ ห้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์ด้วยนะครับทองคำก็เลยถูกลดความน่าสนใจลงแต่อย่างไรก็ตามครับเรายังมองว่าปัจจัยเกี่ยวกับประเด็นการกลายพันธุ์ของ ไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนี้มีสายพันธุ์แอฟริกาใต้เป็นสายพันธุ์ใหม่แล้วก็สายพันธุ์บราซิลเป็นสายพันธุ์ใหม่ออกมานะครับทำให้หลายคนกังวลครับว่าประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ยอาจจะมีประสิทธิภาพลดลงนะครับซึ่งทาง เอ่อซึ่งล่าสุดเองเนี่ยก็มีในส่วนของทางบริษัทผู้ผลิตในส่วนของทางวัคซีนนะครับมีการออกมายืนยันอย่างเช่นตัวไฟเซอร์นะครับก็มีการออกมาชี้ชี้แจงค่อนข้างชัดเจนว่าผลการศึกษาเนี่ยพบว่าการกลายพันธุ์ทำให้ภูมิต้านทานของวัคซีนลดลงสองในสามนะครับซึ่งประเด็นดังกล่าวก็ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกลับเข้ามาพยุงและก็สร้างแรงซื้อเมื่อราคาทองคำปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงในระยะสั้นครับ
ค่ะ ในช่วงนี้เรามองราคาทองคำทั้งระยะสั้นหรือว่าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ยังไงกันบ้างคะ
ครับในระยะสั้นๆเลยครับเราแนะนำให้จับตาโซนแนวรับในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับคิดเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทต่อบาททองคำถ้ายืนอยู่ได้ ประเมินว่าราคาทองคำน่าจะมีจังหวะของการ rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นครับแต่ถ้าการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นมีแรงซื้อไม่มากพอราคายังไม่ผ่านโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับเรายังมองว่า การขยับหรือการปรับตัวขึ้นเนี่ยเป็น technical rebound หรือการเด้งขึ้นในระยะสั้นนะครับราคาอาจจะอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นในระยะสั้นเราจึงแนะนำเป็นลักษณะของการเล่นสั้นนะครับแบ่งทองคำออกขายถ้าไม่ผ่านแนวต้านในโซน หนึ่งเจ็ดเก้าห้า หรือ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับทยอยเข้าซื้อคืนเพื่อเล่นรอบถ้าไม่หลุดโซนแนวรับระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า แต่ว่าถ้าราคายังหลุดหรือยังไม่สามารถยืนเหนือโซนระดับดังกล่าวได้นะครับอาจจะต้องถอยจุดเข้าซื้อไปที่แนวรับสำคัญบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เอ่อตรงนี้เนี่ยเราก็ยังมองว่าเป็นในส่วนของแนวรับระยะยาวนะครับเอ่อหากคิดเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ สองหมื่นสี่พันหกร้อย บาทต่อบาททองคำซึ่งถ้าราคายังไม่หลุดระดับดังกล่าวในระยะกลางเราก็ยังมองว่าน่าจะเห็นการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นของราคาทองคำขยับแล้วก็ดีดตัวเข้าไปใกล้ๆในโซนของ หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในระยะกลางได้อยู่ครับ
ค่ะ คุณวรุตคะ พอจะเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างบ้างไหมคะ หลังจากที่บรรดาบริษัทชั้นนำนะคะในสหรัฐอเมริกาเริ่มมีการสะสมบิตคอยน์หรือว่าใช้บิตคอยน์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เป็นสกุลเงินส่วนหนึ่งในงบบัญชีของเขา ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ความน่าสนใจที่บรรดาบริษัทต่างๆ หรือแม้กระทั่งธนาคารกลางเองก็ดีของหลากหลายประเทศ จะถือครองด้วยไหมและลดสัดส่วนการลงทุนในทองคำไปบ้างหรือเปล่าคะ
ครับ แนวโน้มดังกล่าวต้องบอกว่าต้องยอมรับครับว่าทองคำถูกลดความน่าสนใจลงครับเพราะว่าการที่ตัวบิตคอยน์ได้รับความนิยม
ค่ะ
ในฐานะสกุลเงินดิจิตอลนะครับแล้วก็บางคนก็เรียกบิตคอยน์ว่า digital gold
อืม
ซึ่งตัวบิตคอยน์เนี่ยต้องใช้การขุดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทองคำก็ต้องใช้การขุดเหมือนกันแล้วก็คนมองว่าบิตคอยน์เนี่ยเป็นสกุลเงินดิจิตอลที่ป้องกันภาวะเงินเฟ้อได้เพราะว่ามีอยู่ในระดับจำกัดแล้วก็ไม่ได้มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นตามการพิมพ์เงินหรือว่าพิมพ์แบงก์ออกมาก็คล้ายๆกับทองคำนะครับด้วยเหตุผลแล้วก็ปัจจัยดังกล่าวครับหลายคนก็มองว่าตัวบิตคอยน์เนี่ย
ค่ะ
กำลัง กลับขึ้นมาแทนที่ในส่วนของตัวทองคำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า กระแสในลักษณะดังกล่าวอาจจะเป็นกระแสในช่วงสั้นที่จะดึงดูดเม็ดเงินจากตลาดทองคำเนี่ยไหลเข้าสู่สกุลเงินดิจิตอลเพราะว่าในหลายประเทศเองนะครับอย่างเช่นธนาคารกลางสหรัฐ รวมทั้งในส่วนของทางด้านธนาคารกลางยุโรปซึ่งเป็นสองธนาคารขนาดใหญ่ของโลกเนี่ยก็ยังมีมุมมองว่าบิตคอยน์เองก็ยังคงถูกใช้ในตลาดมืดแล้วก็ใช้ในอุตสาหกรรมทางการเงินที่ผิดกฎหมายถ้ามุมมองหรือแนวโน้มของธนาคารกลางทั้งสองยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับเราก็ยังมองว่า ความผันผวนและก็การแกว่งตัวของบิตคอยน์ก็ยังคงมีอยู่ แต่ว่าทองคำเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีเสถียรภาพมากกว่า เพราะว่าทองคำถูกใช้เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศ แล้วก็ธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกนะครับ ยังใช้ทองคำเป็นทุนสำรอง แล้วก็ยังมีการถือครองทองคำเพื่อป้องกันความผันผวนของสกุลเงินของตนเองครับ
คือถ้าฟังแบบนี้แล้วเราจะมั่นใจได้เลยนะคะว่าบิตคอยน์เนี่ยไม่ได้มาแทนที่ในเรื่องของการลงทุนทองคำนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าทองคำยังคงมีเสถียรภาพแล้วก็มีความมั่นคงกันด้วย
ค่ะ
ขณะเดียวกันในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ กันบ้างล่ะคะ เรามองตลาดนี้ยังไงกันบ้างคะ
ครับสำหรับตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับ ตัวดัชนี เอส ห้าสิบ เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมีสัญญาณของการพักฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลง สาม วันทำการติดต่อกันนะครับ เรามองว่าการอ่อนตัวหรือการปรับฐานลง ของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future ในสัปดาห์หน้าอาจจะมีสัญญาณการอ่อนตัวลงหรือการปรับฐานลงในระดับที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ ทางนี้เนี่ยหากดัชนีอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาให้จับตาดูในส่วนของโซนแนวรับระดับ เก้าร้อยยี่สิบ ถึง เก้าร้อยสิบแปด จุดนะครับ ถ้าสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่ได้ ก็น่าจะเห็นจังหวะของการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นในระยะสั้น แต่ก็อาจจะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปได้ไม่ไกลครับ ก็ให้แนวต้านที่ระดับ เก้าร้อยสามสิบหก ถึงระดับ เก้าร้อยสี่สิบสี่ จุดนะครับ ทั้งนี้ก็เป็นลักษณะของการเสี่ยงซื้อเล่นสั้น เพื่อหวังทำกำไรจากการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้น แต่ควรจะตั้ง stop loss หรือตัดขาดทุนถ้าหลุดแนวรับระดับ เก้าร้อยสิบแปด จุดนะครับ เพื่อเป็นการควบคุมความเสี่ยง ทั้งนี้เนี่ยราคาน้ำมันดิบตลาดโลกที่เริ่มปรับฐานหรือเริ่มมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมา ก็เริ่มทำให้ทิศทางในส่วนของหุ้นกลุ่มพลังงานในบ้านเราเอ่อเริ่มมีสัญญาณของการอ่อนตัวแล้วก็มีการปรับตัวลงนะครับ รวมทั้งการเปิดเผยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน โดยเฉพาะตัวปตท.ที่มีกำไรลดลง ค่อนข้างมากจากช่วงที่ผ่านมา ก็ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่
ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช Financial Media Platform ผนึกข้อมูล